สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับจะ สั่งบอนสีน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์จะพามาชมนะครับการแพ็คตะกร้านะการแพ็คนะครับของน้องแบงค์ว่ามีการจัดส่งแบบไหนนะครับ นี่นะครับเป็นการจัดส่งนะครับนี่อันนี้เป็นจัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยนะครับก็คือมีปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ น้องแบงค์ก็จะแพ็คใส่แก้วนะครับนี่ ครอบแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกด้วยเชือกนะครับนี่นะครับแข็งแรงนะท่านผู้ชมนะครับจะส่งแบบตะกร้านะครับเหมาๆเลยนะครับนี่นะครับ ค่าจะส่งนะครับก็49 บาทเหมาๆนะท่านผู้ชมนะครับ แต่ถ้าซื้อครบ500นะครับจะส่งฟรีเนาะอันนี้ก็คือลูกค้าซื้อ 1,000 นะครับหมดนี่ก็คือจะส่งฟรีนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูต้นไม้ของเรากันบ้างนะครับว่าน้องแบงค์เนี่ยจะส่งต้นอะไรนะครับไปกันเลยนะครับ ครับแล้วก็มาดูนะครับว่าวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับมีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ น้องแบงค์ย้ำอีกรอบนะครับก็คือมีปลายทางนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับเบอร์นี้มีปลายทางนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเริ่มที่บอนต้นเล็กกันก่อนดีกว่านะครับ มีบอนอะไรกันบ้างนะครับไปฝั่งนู้นกันก่อนดีกว่า สำหรับ ต้นแรกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว น้องแบงค์ขออนุญาตโฟกัสก่อนเนาะ นี่ครับ นะครับท่านผู้ชมต้นนี้นะครับเทียบกับ ขวดนะครับขวดน้ำนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมน้องแบงค์เทียบให้ดูนะครับต้นนี้นะครับชื่อว่าอสงไขยนะครับใบนี้ใบแดงเลยนะหน้าแดงนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับกระถาง4นะครับ ต้นนี้นะครับ น้องแบงค์ให้อยู่ที่69 บาทนะครับท่านผู้ชม ป้ายสวยเลยนะครับ เจ้าสาวนะครับท่านผู้ชมต้นนี้ป้ายด้วยเนาะ นี่ครับป้ายสวยงามนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ขออนุญาตปรับแสงก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ เจ้าสาวนะครับต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะครับณเมืองนนท์นะครับป้ายน้อยนะครับต้นนี้ขอ49 บาทนะครับณเมืองนนท์เนาะ นี่ครับป้าย ต้นนี้น้องแบงค์เชียร์เลยนะครับท่านผู้ชม เอามาแบ่งปันเนาะลูก ท่านผู้ชมนะครับต้นนี้ชื่อว่า เขื่อนป่าสักนะใบแดงสวยมากน้องแบงค์ตั้งแม่จะหมดแล้วนะ นี่ครับแต่เอามาแบ่งนะครับ มี1ต้นนะครับให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับแดงแป๊ดสวยงามนะ ต้นนี้นะครับ79 บาทนะครับเขื่อนป่าสักเนาะสวยมาก นำโชคนะครับ นำโชค69 บาทนะครับนำโชคเนาะ เมืองใหม่นะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ49 บาทนะครับโตเกือบสูงเท่าขวดเลยนะนี่ครับ สาวาลินนะครับ35 บาทนะครับ เทพสายรุ้งต้นนี้นะครับโอ้โห คือแบบด่างลายวากิวนะครับสวยมากนะ เอาไป99 บาทนะครับเทพสายรุ้งนะครับด่างลายวากิวนะสวยมากนะครับ เทพพิทักษ์นะครับ เทพพิทักษ์35 บาทนะ รวยล้นฟ้านะครับมีหลายต้นนะครับ รวยล้นฟ้าต้นนี้ขายอยู่ที่59 บาทนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ รับบอนสีน้องแบงค์ไปนะครับที่ สนใจบอนสีนะครับ บอกชื่อพร้อมราคาแอดไลน์มาหรือว่าจดไว้ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ นี่นะครับ กำเนิดทรัพย์นะครับท่านผู้ชม49 บาทนะครับ ขุมทองต้นนี้นะครับสวยมากท่านผู้ชม หน้าแดงมาแล้วนะครับ ใบใหม่นะครับ ต้นนี้นะครับขอ69 บาทนะครับ โอเคนะครับน้องแบงค์เปิดไฟแล้วเห็นต้นไม้ชัดขึ้นเลยไหมท่านผู้ชมนะครับทิพวารีนะครับต้นนี้นะครับทิพวารีเนาะ ขออยู่ที่59 บาทนะครับทิพวารีสวยมากท่านผู้ชม น่าจะเหลืออยู่3ต้นนะท่านผู้ชมนะครับต้นละ59 บาทนะครับทิพวารีเนาะ นี่ครับ ทิพวารีนะครับ สวยงามนะครับ บางใหญ่นะครับบางใหญ่หน้าแดงเนาะบางใหญ่ต้นนี้นะครับขออยู่ที่69 บาทนะครับ เสน่ห์ดารานะครับเสน่ห์ดาราเนี่ยสวยมากท่านผู้ชมนะครับ เสน่ห์ดารา มีอยู่2ต้นนะครับเสน่ห์ดาราเนาะ เสน่ห์ดาราด่างด้วยนะครับท่านผู้ชม179 บาทนะครับ เนี่ยมันด่างสวยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะด่างขาวนะครับ สวยมากนะครับต้นละ79 บาทนะครับเอ้ย179นะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับเหลือ2ต้นนะครับองค์หญิงทอฝันนะครับต้นละ89 บาทนะครับนี่2ต้นเนาะ คุณหญิงทองม้วนนะครับมีอยู่หลายต้นอยู่เนาะท่านผู้ชมนะครับ คุณหญิงทองม้วนนะครับต้นละ69 บาทนะครับ ไปม้วนๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับชินบัญชรนะครับชินบัญชรเนาะ มี2ต้นนะครับชินบัญชรนะครับต้นนี้ขอ89 บาทนะสวยมากท่านผู้ชม พันดาวนะครับ59 บาทนะครับ ครับต้นต่อมานะครับนางรากสดนะครับ นี่มีอยู่ประมาณ3ต้นนะท่านผู้ชมนะครับนางรากสด3ต้นนะครับ ต้นละ79 บาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้ เดี๋ยวแม่ให้ดูนะครับมี2ต้นเนาะ ยอดมงกุฎนะครับ2ต้นนะครับ เดี๋ยวเบาแสงก่อนนะครับอ๋อ นี่ครับยอดมงกุฎนะครับ ยอดมงกุฎ2ต้นแล้วเนาะ ต้นยอดมงกุฎนะครับต้นละ89 บาทนะครับมี2ต้นนะ ด่างสวยทั้ง2ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไซส์ตั้งแม่กันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นไงบ้างท่านผู้ชมนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูไซส์ตั้งแม่นะครับ ใครอยากได้ต้นนี้นะครับขอสำหรับคนที่เลี้ยงเป็นนะครับน้องชื่อว่าเทพอักษรานะครับ เทพอักษรา เทพอักษรานะครับต้นนี้อยู่100 บาทนะครับเทพอักษรามีลูกติดนะครับ100 บาทนะสวยงามครับ อสงไขยนะท่านผู้ชม <coughs> อสงไขยหน้าแดงนะครับ มีอยู่ทั้งหมด4ต้นนะท่านผู้ชมนะครับอสงไขยหน้าแดงนะครับ4ต้นสวยๆนะท่านผู้ชมนะครับดูไซส์สูงเท่าขวดแล้วนะนี่ครับ นี่ครับ159 บาทนะท่านผู้ชม มีอยู่4ต้นนะครับ ต้นต่อมานะครับ ทุกคนจะต้องมีเนาะ ถือว่า สวยมากๆท่านผู้ชมรวยล้นฟ้านะครับ159 บาทนะครับนี่ครับ มี2ต้นนะครับ150 บาทนะครับ สูงไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบถ้าเป็นสีแบบเรื่อยๆนะท่านผู้ชมถ้าไปเลี้ยงแดดนะครับ ก็ตอนแรกน้องก็จะเรื่อยๆแบบนี้นะครับ พอไปเลี้ยงแดดน้องก็จะกัดแบบนี้นะครับ นี่กัดแบบนี้เลย159 บาทนะครับ สวยมากๆนะ ต้นต่อมานะท่านผู้ชมไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับน้องชื่อว่าเพชรศรีปทุมนะครับ179 บาทนะ2ต้นเลยนะ179 บาทนะครับ มีลูกด้วยนะท่านผู้ชมโหต้นนี้มีลูกหนึ่ง 2 3 4ต้นประมาณ 4-5 ต้นนะครับ ลูกนะเพชรศรีปทุมน้องจะมีสี ใบน้องจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะครับ179 บาท ต้นนี้ก็มีลูกนะท่านผู้ชมนะครับ มี2ต้นนะครับ ใครอยากได้ยอดมงกุฎไซส์ใหญ่นะครับ ต้นใหม่นี่ก็ ขึ้นมาขาวสวยงามนะครับ ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ179 บาทนะครับ อยากถามว่าน้องโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวน้องแมงเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ สูงกว่าขวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับบอนกาบต้นนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ แปลกตาดีนะนี่ครับ เป็นบอนแผงนะครับ น่าจะแผงมาจาก เทพหลงฤดูนะครับ เนี่ยครับ189 บาทนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ สวยงามท่านผู้ชมต้นนี้เชียร์นะ ถ้าแบบไม่มีท่านผู้ชมรับน้องแมงก็จะเก็บตั้งแม่นะครับ เพราะว่าสวยมากๆนะครับ ก็คือผ่ามา10 กว่าต้นเนี่ยก็จะได้ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ สวยมาก เป็นน้องแมงให้เป็นบอนกาบนะครับยังไม่มีชื่อนะครับ เป็นบอนกาบเนาะ นี่ครับ ต้นต่อมานะครับ มงคลสยามนะครับ ต้นนี้นะครับ200 บาทนะท่านผู้ชมโห แดงสวยนะท่านผู้ชมนี่ครับ มงคลสยาม ไซส์ใหญ่เท่าขวดเลยนะครับ เนี่ยครับมงคลสยาม200 บาทสวยมากท่านผู้ชม ต้นต่อมานะครับ ท่านผู้ชมเอาไปตั้งแม่ได้แล้วนะน่าจะมีหัวแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ใหญ่ประมาณนี้นะครับขวดมิดเลยนะท่านผู้ชมนะครับแมงก็เชียร์เหมือนกันนะครับ ใบใหม่ออกหลอดนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ต้นนี้นะครับ ชื่อว่า ซับอุดมนะครับ น้องแมงขออยู่ที่250 บาทนะครับไซส์ใหญ่แล้วเนาะนี่ครับ โอเคนะครับ วันนี้น้องแบงค์ก็จบไลฟ์ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแบงค์บอนสีด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกแล้วนะสวัสดีครับ